ถึง แต่ถ้าวิทยุไม่ถึงเนี่ย
ค่ะ
คนที่อยู่ในชุมชนน่ะเรียกร้องมาได้ไหมเรียกร้องมาบอกว่าขอเทปหน่อยว่าเดี๋ยวจะไปเปิดมีไหมฮะมีไหมอาจารย์ยอด
ได้
มีฮะมีมี
มีไหมฮะ มีใช่ไหมฮะอ่า
ถึงว่าอยากจะให้ออกเสียงตามสายเพราะว่า
ครับ
เช้าเนี่ยรายการ
อืม
คือเสียงตามสายมันก็ไม่ได้เพราะมันมีกฎหมายเรื่องวิทยุ
อบต
ใช่ใช่แต่ว่า
ชุมชน วิทยุขาใหญ่อะไรต่าง
เช้าตอนเช้านะขี่ถีบจักรยานผ่านนะตามซอยนะจะมีหมดเลยนะ
ๆแล้วเขาไม่ อืมอืม
จะได้ได้ยินหมดเลยว่าเขาเปิดวิทยุฟังอยู่ฟังรายการอาจารย์ยอดอยู่
ครับ ครับ
แต่เราก็เลยเสนอกับเอ่อผอเขาว่ารายการเนี้ยอย่าตัดออกนะเพราะว่าคนนิยมชอบกันมากอ่า
ครับ อ่า ครับ
ในตลาดในตลาดเอ่อตัวเมืองอ่ะจะมีทุกร้านเลยแม่ค้าในตลาดแม่แดงเนี่ยมีทุกร้านเลยแล้วมีหลาย
ใช่ แถว อ่าแถว
อืม
หลายเวลาด้วย
แถวชุมชนสาย
ครับ
ชุมชนก็อี
ในเนี่ยแต่ถนนสะอาดพัฒนาเนี่ยทั้งสายเลย
มีแต่
อืม
อ่า
แต่
อืม
แถว
สำคัญแบบที่ไกลๆนะ
นะเขา
มันไม่มีสัญญาณอะไรอย่างเงี้ยมันก็
เปิดฟังพอหกโมงเช้าเนี่ยจะมีทั้งสายเลยเพราะ
ครับ
ก็ทำยังไงที่จะแก้ไขได้อย่างนั้นน่ะ
บางทีก็สิ ถีบจักรยานไปซื้อของที่ร้านค้าเนี่ยจะมีได้ยินทั้งตลอดทั้งสายเลยอ่ะ
อ่ะ ครับเอาเรามาถามอาจารย์ยอดนะครับในฐานะที่เป็นคนผลิตนะฮะผลิตธรรมะผ่านสื่อวิทยุออกไปผลจากการทำมา
อืม
ยี่สิบห้า ปีเอาเน้นๆเนี่ยยี่สิบ ปี ห้า ปีแรกอาจจะล้มลุกคลุกคลาน ยี่สิบ ปีเนี่ยในรอบ ยี่สิบ ปีดูแล้วสังคมในพื้นที่ของจังหวัดระยองยังดีขึ้นไหมเยาวชนที่ที่อาจารย์ยอดเคยมองเห็นว่ามันมันไม่ดีมันอะไรเนี่ยมันมันมีดีขึ้นไหมอ่ามันเราเสียเหงื่อไปโดยเปล่าประโยชน์ไหม
เออผมคิดว่าไม่อะนะ
ครับ
ทั้งนี้ก็เพราะว่าผมฟังจากพ่อแม่เขาอย่างเช่น
ครับ อืม
พ่อแม่ของเด็กที่มาเนี่ยนะฮะว่าเขามีความรู้สึกต่อลูกเขาอย่างไรต่ออาจารย์ยอดอย่างไร
อืม ครับ
นะครับคือถ้าพ่อแม่สามารถประสานผมกับลูกเขาได้
อืม
นะครับผมคิดว่าก็ไม่ยาก
ครับ
นะครับแต่ถ้าจะให้เด็กฟังคนเดียวโดยที่ไม่ได้ผ่านคำแนะนำจาก
เขา
อืม
ผู้ใหญ่แล้วคงไม่ฟัง
คงไม่ฟังหรอก
ครับ
นะครับ
เดี๋ยวก็จะไปปาฏิหาริย์ไปอะไรก็โดนมันกลับมาอีก
อ่าใช่ครับใช่
เราต้องเป็นคนเปิดอย่างเงี้ยแล้ว
อืม ครับ
ครับผม
ก็ให้เขาได้ยิน
ก็จริงๆก็คือว่าในใจของอาจารย์ยอดเองก็อยากที่จะให้ผ่านสื่อไปยังผู้ปกครองผู้ปกครองไปสอนลูกต่อ
ครับ
ว่ามันมีบทเรียนอย่างนี้อย่างนั้นที่เกิดขึ้นทั้งในปัจจุบันและในพระคัมภีร์
ครับ ครับ
นะฮะหรือว่าในธรรมะ
ครับ ครับ
นะฮะพระไตรปิฎกอะไรเงี้ยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อันนี้แนวคิดที่จะเป็นอย่างนั้นนะครับส่วนจะดีจะเลวสังคมจะดีขึ้นก็ต้องอยู่ที่พ่อแม่อยู่ที่การรับรู้ของเยาวชน
อ่า ครับ
อืม
ฮะเพราะถ้าพ่อแม่เขารับรู้ไปแล้วเนี่ยผมสบายใจแล้ว
ครับ อืมเรามีหน้าที่ทำหน้าที่แล้วของเราทำหน้าที่แล้ว
นะครับ ฮะฮะ ฮะฮะ
อันนี้เป็นหน้าที่ของผู้ปกครองละ
ครับ
อ่าที่จะไปสานต่อยังไง
ครับผม
นะครับทั้งสามท่านแนวคิดนี้เดียวกันหรือเปล่าฮะ
ค่ะ
แนวคิด
แนวแนวคิดเดียวกัน
แนวคิดเดียวกัน
นะครับ ฮะ
ฟังมาแล้วเราก็ไปขยายให้ลูกฟัง
ก็บอกให้ลูก
ครับ
อีกทีสอนลูกอะไรอย่างเงี้ยว่าเออเห็นไหมอาจารย์ยอดเขาพูดนั่น
ฟังนะ
ฮะ
เขาสอนให้เป็นเด็กดีอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เราก็ต่อไป
อืมอืม
และบางทีเราเปิดเขาก็มาได้ยิน
ครับ
นะ มันก็ดี
อืมอืมคุณนิวัฒน์ฮะ
ครับ
ในฐานะที่เกี่ยวข้องกับชมรมเกี่ยวข้องจะทำยังไงให้อย่างสื่อแบบเนี้ยแบบเนี้ยแบบเนี้ย มันออกไปเยอะๆอ่า
เออ ของผมมันที่
คืออาจารย์ยอดเนี่ยเขาลงแล้วลงลงขันมาจ่ายเงินส่วนตัวอะไรเยอะแยะแล้วคราวนี้จะทำยังไงที่จะมาต่อยอดให้กับอาจารย์ยอดให้กับอาจารย์ยอดอีกครั้ง
อ่า ปัจจุบันนี้เราเราที่ที่ ที่ไอเมืองเก่าของเราอ่ะมีงานทุกเดือน
ครับ อืม
อาจารย์ยอดก็จะไปโชว์ตัวเป็นๆแต่ในในฐานะ
ครับ แจกลายเซ็นนะฮะ
<laughs> ในฐานะนักพากย์หนัง
อ๋อฮะ
ทำให้ให้อาจารย์เขาใกล้ชิดหลายๆคนไม่รู้จักอาจารย์ยอดไม่ไม่ไม่เคยเห็นหน้า
อืม ครับ
ทุกคนก็รู้สึกชื่นชมแล้วก็มันยืนรอ
แต่ว่าบางเรื่องเนี่ยปากมันก็ต้องเดินด้วยท้อง
รอกันเต็ม
ท้องใช่ไหมฮะ
เมียเขาเขาเลี้ยงดีฮะ
อ๋อฮะฮะเอามีทุนฮะฮะ
<laughs> จะอาอาศัยเมียทั้งนั้นน่ะพวกอาร์ติสอ่ะเออเออ
อืมครับ เฮ้ยเรามีแนวคิดจะทำยังไงอย่างเงี้ยถ้าไปต่อยอดนะอ่า
อย่างนี้ใช่ไหม คือผมจริงๆแล้ว มันไม่ควรจะหยุดอยู่แค่นี้
คือเดินไปขอสถานีวิทยุช่องสิบเอ็ดออกตอนเช้าก็ไม่ได้ไปวิทยุหลักเนี่ยก็ไม่ได้ที่จะกระจายคุมทีเดียวกระจายหมดเลยทั้งทั้งจังหวัดก็ไม่ได้เพราะว่ามันเป็นเม็ดเงิน
เออ ทั้งประเทศ
ใช่ไหมฮะเออ
แต่จริงๆแล้วผมผมเห็นนะไอรายการทีวีเรื่องผีเรื่องสางเนี่ยเขาอยู่ได้
ครับ เขาอยู่เพราะว่าเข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 าซื้อเวลามาแล้วก็เขาไปหาโฆษณามาใส่
เขาอยู่ได้ นะฮะแล้วก็แล้วก็เรตติ้งดีมากเลยจริงๆลึกๆแล้วคนกลัวคนกลัวในบาปบุญคุณโทษแต่มันมีน้อยไปหน่อย
อ่า ครับ อืม อืมอืม
ใช่ไหมมันมีน้อยแล้วก็เวเอ่อรายการพวกนี้อยู่ดึก
ครับ ไม่การการลงทุนแสดงละครมันก็ หลายตังค์
เออมันมันน่าจะมีคนที่
อ่า
เห็นเอ่อรักเยาวชนรักประชาชนประเทศนี้มากกว่านี้
อืม ครับครับ
นะฮะ นี่เนี่ยคือ เพชร ที่จะไปส่องแสงคือเปิดประตูให้อาจารย์ยอดเปิดเปิดเปิดให้ให้ให้
อืมอืม ครับ
คนเข้ามา
ครับอย่างเมื่อก่อนนี้เรายังมีใช่ไหมเรื่องของหุ่นไล่กาเรื่องของพญายมเรื่องอะไรต่างๆนะครับที่ผ่านสื่อโทรทัศน์ออกมานะครับก็จะจะสะท้อนเห็นนะครับแต่ว่าช่วงหลังๆมันจะไม่มีมันจะเป็นเรื่องพิษลัดแรงหิน
เออ เออเออเออฮะ ครับ เออ เออเอ
อ่า
อ
สสยิวสยองอะไรประมาณนี้ใช่ไหมฮะเออ
ผมเคยเคยได้ข่าวว่าไอ้ไอ้พุทธานุภาพที่หนุ่มสอนรามมาเล่นน่ะ
ครับ
เรตติ้งยอดมากเลย
อืม
นั่นแสดงว่า
แล้วเรตติ้งเรตติ้งยอดเนี่ยเป็นเพราะเนื้อหาหรือเป็นเพราะตัวบุคคล
เนื้อหา เนื้อหาผมเชื่อว่าเนื้อหา
อ่า เนื้อหา
ขอให้เขียนเนื้อหาดีๆแล้วก็ คนคนมาผสมมันเป็นส่วนองค์ประกอบอะ
ครับ
คือให้ดูสมจริงสมจังอะไรมันมีกรรมวิธีต่างๆแต่อย่าปิดกั้นไอ้สิ่งนี้
อืม ครับ
เท่านั้นเอง
อืมอืมอืม
ควรเปิดเยอะๆเพราะทุกวันนี้คนไม่เคยได้ยินว่าคุณธรรมคุณธรรมคุณธรรมคนไม่เคยได้ยินในคำนี้
ครับ ครับ ครับครับอาจารย์ยอดฮะ ก็ช่วงท้ายนี้อยากให้อาจารย์ยอดช่วย เทศให้หน่อยในฐานะเป็นเป็นนักเทศน์นักจัดรายการวิทยุเกี่ยวกับธรรมะ อยากได้ประเด็นเรื่องของแทนคุณแผ่นดินชื่อรายการผมนี่แหละ
ครับ
เชิญครับ
อพอพูดถึงจุดนี้ ก็ทำให้ผมระลึกนึกถึงอาจารย์ผม อาจารย์ผมเป็นพระ ท่านก็เคยบอกว่า ถึงแผ่นดินนี้จะเป็นอย่างไรก็แล้วแต่เหอะ แต่ขอให้เราตั้งอยู่ใน จุดที่เรียกกันว่า คุณธรรมความดี เอาไว้เป็นหลัก แล้วอย่าไปหลุดจากจุดนั้นให้ยืนยึดมั่นไม่ว่าจะซ้ายจะขวาอ่า เราอย่าได้ถอนจากจุดนี้สิ่งนี้ก็คือคุณธรรมนะครับ มีเรื่องเล่าถึงหลวงพ่อดี ว่าหลวงพ่อดีองค์เนี้ย ท่านมีปกติของท่านว่าดีคือใครจะทำยังไงจะพูดยังไงท่านก็ว่าดีทั้งนั้นน่ะ หลวงพ่อดีองค์นี้ท่านมีหลานชายอยู่คนหลานชายคนนี้นิสัยไม่ดี นอกจากไม่ดีแล้วยังเลว
อืม
งานการอะไรมันก็ไม่ทำ พออายุครบบวชพ่อแม่เขาก็พาไปที่วัดมันก็เข้าไปหาหลวงพ่อ ไปบอกหลวงพ่อบอกหลวงพ่อครับผมอยากจะบวช หลวงพ่อก็บอกเออดีบวชแล้วก็ดีมันก็บวช บวชได้ไม่เท่าไหร่ก็จะสึกสิแล้ว ก็เข้าไปหาหลวงพ่อบอกหลวงพ่อครับผมอยากจะสึก หลวงพ่อก็บอกเออดีสึกสึกซะก็ดีมันก็สึกกลับไปอยู่บ้าน ไปชอบผู้หญิงเขาคนมาวัดอีกมาหาหลวงพ่อบอกหลวงพ่อครับ ผมจะมีเมียหลวงพ่อก็บอกเออมีเมียก็ดีมันก็กลับไปแต่งงาน แต่งงานไปอยู่บ้านเมียงานการอะไรมันก็ไม่ช่วยเขาทำเอาแต่นอนเขลงให้เมียหาเลี้ยงทั้งวันเมียทนไม่ไหวก็เลยเอ่ยปากไล่ ว่าถ้าแกขี้เกียจอย่างนี้แกอย่ามาอยู่กับฉันเลยแกไปอยู่กับหลวงพ่อที่วัดเถอะไอ้หลานหน้าด้านมันก็มาหาหลวงพ่อที่วัดมาบอกหลวงพ่อครับเมียมันไล่ผม
ครับ
มันบอกว่าผมขี้เกียจนี่มันเลี้ยงไม่ได้มันบอกให้ผมมาอยู่วัด
อืม
อ่า หลวงพ่อก็บอกเออดีอยู่วัดก็ดีนี่คนมันไม่เอาดี
ครับ
ถึงจะมาอยู่ในวัดมันก็เอาดีไม่ได้ ไปคบเพื่อนเลว
อืม
แล้วเพื่อนเลวมันไม่พาไปดีหรอกมันพาไปปล้น
อืม
แต่ภาษาโจรเนี่ยมันไม่เรียกปล้นนะนะภาษาโจรมันบอกไปทำงานพอบอกไปทำงานในโจรกับโจรมารู้กันนะ
อืม ๆ
เจ้าหลานชายก็เข้าไปหาหลวงพ่อไปบอกหลวงพ่อครับ เพื่อนผมก็ชวนผมไปทำงาน
ครับ
หลวงพ่อก็พาซื้อบอกเออดีไปทำเถอะดีมันก็ไปปล้นเขา
ครับ
เคราะห์หามยามสวยไปโดนตำรวจจับ เขาก็พามาที่วัดมาค้นของมันก็เข้าไปหาหลวงพ่อไปต่อว่าหลวงพ่อไหนหลวงพ่อบอกดีก็ดีกับผีอะไรแล้วผมโดนตำรวจจับเนี่ยผมจะต้องติดคุกแน่ๆหลวงพ่อก็บอกเออดีติดคุกซะก็ดีแม่มันโกรธใหญ่มันโมโห
อืม อืม
มันบอกว่าเดี๋ยวออกมาจากคุกได้เมื่อไหร่หนูจะมาฆ่าหลวงพ่อให้ตาย
อืม
ว่างั้น โดนก็ไปหลายปีพอออกจากคุกมาได้มันมาวัดจริงๆเหมือนกันถือมีดมาเล่มเบิ่มเลย
ครับ
เดินดุ่มๆไปที่วัดหลวงพ่อกำลังกวาดวัดแกรกแกรกอยู่อ่า เสร็จแล้วก็เข้าไปบอกหลวงพ่อหลวงพ่อหลวงพ่อจำผมได้ไหมเนี่ยอ่าหลวงพ่อบอกติดคุกดีละดีกับผีอะไรผมติดคุกแล้วผมเหลืองเนี่ยผมออกมาจากคุกแล้วมันจะวันนี้มันจะมาฆ่าหลวงพ่อให้ตาย หลวงพ่อก็บอกเออดีมึงฆ่ากูเสียก็ดีกูแก่แล้วเจ็บออดออดแอดแอดหูตาก็ไม่เห็นอยู่ไปก็ทรมานมึงฆ่ากูเสียก็ดี หลานชายก็ชะงักอ้าวเอ๊ะถ้าอย่างนั้นในการที่ผมจะมาฆ่าหลวงพ่อนี่ก็เป็นการว่าผมมาปลดทุกข์ให้หลวงพ่อเลยงั้นเรื่องอะไรผมจะไปฆ่าหลวงพ่อปล่อยหลวงพ่ออยู่ทรมานเล่นอย่างเงี้ยผมไม่ฆ่าหลวงพ่อเอาไม่ฆ่าก็ดีกูก็จะได้อยู่ของกูต่อไป
อืม อืม
อยู่ในประเทศนี้ต้องตั้งใจไว้อย่างนี้ครับ
ครับ
ต้องตั้งใจอยู่กับรากฐานของคำว่าดีแล้วมันจะได้ไม่หลุดลอยไปซ้ายไปขวานะฮะให้ตั้งเอาไว้ตรงนี้แหละนะครับถือว่านี่แหละเป็นการแทนคุณแผ่นดินแล้ว
อืม อืม ครับ อืม ครับ
ครับ
ในเรื่องของแทนคุณแผ่นดินประเทศด้วยแทนคุณแผ่นดินพ่อแม่ด้วยครอบครัวด้วย
ครับ ครับเหมือนอย่างที่ผมพยายามตั้งมั่นอยู่กับจุดที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ไม่สั่นไหวไปไหนคือหมายถึงว่าพยายามที่จะสั่งสอน
อืม
เยาวชน
ครับ
ต่อไปข้างหน้านะครับใครจะมาเรียกผมไปทำอะไรอย่างอื่นผมไม่ไปอ่ะ
จ้างไปจัดเพลงสองหมื่นเดือนหนึ่งไม่เอา
อ๋อไม่เอาอะครับ ครับ สองหมื่นห้าไม่ได้
<laughs> มีต่อรอง ฮะ ครับนี่ก็เป็นเรื่องราวของบุคคลคนดีในโครงการแทนคุณแผ่นดินของจังหวัดระยองนะครับคุณปรีชาเรืองเดชหรืออาจารย์ยอดนะครับที่ผ่านกิจกรรมในการเป็นนักจัดรายการวิทยุเกี่ยวกับธรรมะผ่านสถานีวิทยุออกไปให้กับเยาวชนให้กับประชาชนในพื้นที่ของจังหวัดระยองรวมถึงจังหวัดอื่นๆนะครับตามแต่ที่จะมีคนเชิญท่านไปให้ไปบรรยายเกี่ยวกับเรื่องของธรรมะนะครับนี่ก็เป็นแรงบันดาลใจอีกแรงหนึ่งนะครับที่จะช่วยพัฒนาสังคมพัฒนาชุมชนโดยเฉพาะทางด้านจิตใจ
ครับ
และก็กลุ่มเป้าหมายที่ค่อนข้างชัดเจนนะครับที่อาจารย์ยอดหวังไว้ก็คือกลุ่มเยาวชนนั่นเองในการที่จะเป็นคนดี โตขึ้นมาจะได้เป็นคนดีและดีต่อๆไป ครับนี่ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ อาจารย์ยอดนะครับที่ได้สะท้อนมุมมองเกี่ยวกับการทำรายการผ่านปัญหาสังคม ในรายการแทนคุณแผ่นดินครับ วันนี้หมดเวลาแล้วนะครับผมต้องขอบคุณทุกท่านครับ แล้วก็ลาท่านผู้ชมเลยครับสวัสดีครับ
และตัวแทนคนดีจากจังหวัดระยองได้แก่นายปรีชาเรืองเดชค่ะ และตัวแทนคนดี